เคยสงสัยไหมคะว่า รายได้เท่ากัน แต่บางคนกู้ผ่าน บางคนกู้ไม่ผ่าน หรือได้วงเงินการขอสินเชื่อไม่เท่ากัน เพราะอะไรวันนี้น้องใจดีมีคำตอบค่ะ ถ้าพูดถึง credit score หรือคะแนนเครดิต นั่นคือสิ่งที่สถาบันการเงินมักใช้ประเมินความสามารถในการชำระหนี้ของผู้ขอสินเชื่อนะคะ ถ้าเรามี credit score ต่ำ โอกาสที่จะขอสินเชื่อผ่าน ก็จะต่ำตามไปด้วยค่ะ แล้วทีนี้เราจะสร้าง credit score ให้ดีได้ยังไง น้องใจดีมี สี่ วิธีมาแบ่งปันกันค่ะ หนึ่ง จัดการหนี้เก่าไม่สร้างหนี้ใหม่ค่ะ ยอดหนี้ค้างชำระของเราเป็นตัวบอกได้เลยว่าเรามีความสามารถที่จะชำระหนี้ได้ในอนาคตหรือไม่ และถ้าเทียบกับรายได้ที่เข้ามาในแต่ละเดือนแล้ว หากยังมีหนี้ใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นั่นก็จะแสดงให้เห็นถึงสภาพคล่องที่ไม่ค่อยดีค่ะ ทำให้สถาบันการเงินอาจไม่ค่อยปล่อยสินเชื่อให้ หรือให้วงเงินกู้ที่ต่ำกว่าคนที่มีรายได้เท่ากัน แต่ไม่มียอดหนี้ค้างชำระได้นะคะ สอง ชำระหนี้ตรงเวลา ถ้ามีหนี้เราก็ควรชำระภายในเวลาที่กำหนดค่ะ แต่ถ้าเราชำระล่าช้า จะต้องเสียดอกเบี้ย ซึ่งส่วนนี้เป็นสิ่งที่สถาบันการเงิน มักจะนำมาเป็นเกณฑ์ในการตัดสินว่า เรามี credit score ดีมากน้อยแค่ไหน จากพฤติกรรมการชำระหนี้ของเราค่ะ สาม จ่ายให้เกินขั้นต่ำเข้าไว้ค่ะ ข้อนี้ไม่ต่างจากการชำระหนี้ให้ตรงกับกรอบเวลานะคะ เพราะถ้าจ่ายน้อยกว่าขั้นต่ำก็จะมีดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายเพิ่มค่ะ และมักจะบ่งบอกให้เห็นว่าเรายอมที่จะเสียดอกเบี้ยแพง เพราะสภาพคล่องของเราไม่ดี หรือกำลังมีปัญหาทางการเงินแล้วค่ะ ถ้าจะขอสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย ถ้าเรายังไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในส่วนนี้นะคะ มีโอกาสที่จะกู้ไม่ผ่านค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ อย่าขอสินเชื่อบ่อยจนเกินไป ถ้าเรามีแผนที่จะขอสินเชื่อบ้านในอนาคตค่ะ เราต้องวางแผนการเงินล่วงหน้าให้ดีนะคะ ถ้าเราขอสินเชื่อบ่อยๆ ติดต่อกันภายในระยะเวลาสั้นๆ และรวมกันหลายที่ สถาบันการเงินอาจมองว่าเรากำลังขาดสภาพคล่องทางการเงินได้ค่ะ ยังไงแล้วลองนำสี่วิธีนี้ไปปรับใช้กันดูนะคะ เพื่อสร้าง credit score ที่ดี แสดงให้เห็นถึงวินัยพฤติกรรมการชำระหนี้ และสร้างความน่าเชื่อถือของเราค่ะ ถ้า credit score อยู่ในเกณฑ์ดี ไม่ว่าจะขอสินเชื่ออะไร รับรองผ่านฉลุยแน่นอนค่ะ